สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลมาเปิดการขาย Yamaha Tmax 500 นะครับ คันนี้เป็นปี 2010 นะครับ จดทะเบียนปี 2010 เป็นรถศูนย์นะครับ ออกศูนย์ Yamaha นะครับ รถเดิมเนี่ยมันเป็นสีเหลือง ผมก็เลยมาทำสีใหม่เป็นสีเขียวมุกนะครับ สีเขียวมุกก็สีก็จะสวยเป็นออกมุกๆทองๆนะครับ ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ แล้วก็ทำสีล้อใหม่เป็นสีทองนะครับ ก็ไปทำเป็นสีทอง นะครับยาง Bridgestone Battlax ใหม่หน้าหลังนะครับ แล้วก็ คันนี้ก็มีของแต่งมาบ้างนะครับ ก็ปลอกมือไปแฮนด์แผงคอแฮนด์ฝากระปุกน้ำมันเบรกท่อแต่งฟูลทั้งเส้นนะครับ ฝาครอบเครื่องนะครับ แล้วก็ service นะครับตรวจเช็คเรียบร้อยใหม่ทั้งคันแล้วนะครับทำท่อน้ำใต้ถังแล้วสำหรับรุ่น Tmax 500 ที่เป็นทุกคันนะครับ ไฟเลี้ยวข้างมันเป็น LED แล้ว นะครับ คันนี้ของเหลวใหม่ทั้งคันนะครับ เครื่องยนต์เรารับประกันให้ 3 เดือนนะครับ ระบบความร้อนไม่มีปัญหาครับ ตอนได้รถมานี่มีปัญหาเรื่องของความร้อนขึ้นหม้อน้ำตันพยายามล้างแล้วนะครับ ปรากฏว่า เนื่องจากที่ว่ารถมันเก่าปีนะครับหม้อน้ำก็เลย หมดโอกาสที่จะเยียวยา คราวนี้ก็เลยเปลี่ยนหม้อน้ำให้ใหม่นะครับ เป็นหม้อน้ำใหม่เลย นะครับ เปลี่ยนให้ฟรีนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถ ปีลึกนะครับ แต่ว่าใช้งานได้สมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่าเรามีการเก็บรายละเอียดให้หมดทั้งคันแล้วนะครับ คันนี้ราคาไม่แพงนะครับ ง่ายๆว่ายางใหม่เนี่ย ก็หน้าหลังก็ 7,000 กว่าบาทแล้วครับ แล้วก็ทำสีใหม่ก็มีหมื่นแล้วครับ แล้วก็ ไหนจะมีเก็บในส่วนของสีล้อใส่ของแต่งเพิ่มลงไปอะไรอย่างนี้อีกนะครับ คันนี้ก็ 145,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ เต็มยอดก็คือ 145,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ วันออกรถจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าประกันค่าจัดค่าโอนอยู่ประมาณ 13,000 บาทนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์ อยู่ที่ 40,514 กิโลนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เดินดีนะครับ ไฟลุกเครื่องโชว์แล้วดับปกติ เครื่องยนต์แน่นๆ นุ่มๆนะครับ ไฟเลี้ยวเป็น LED แล้วนะครับ ไฟหน้า โคมใสนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ พร้อมใช้ครับ ต้องบอกว่ารถพร้อมใช้ นะครับ เสียงเครื่องยนต์ เดินดีทีเดียวนะครับ เสียงท่อเสียนะครับ เสียงท่อยาวก็ได้เปรียบเรื่องของความนุ่มทุ้มนะครับ เสียงท่อนี่เพราะเลยนะครับระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้นะครับ แต่นะครับ เก็บของซ้ายขวา อันนี้ตัวเปิดเบาะนะครับสำหรับ T-Max ตัวปิดเบาะตัวนี้มันค่อนข้างจะปิดยากทุกคันนะครับอันนี้ก็เลยทำเป็นตัวโยกตัวนี้ให้แล้วนะครับก็คือเปิดเกะได้จากตัวนั้นได้เลยส่วนสปริงใต้เบาะแน่นอนนะครับ เราเปลี่ยนชุดสปริงใต้เบาะให้เรียบร้อยแล้วชุดนี้เรามีขายนะครับที่ร้าน 1,300 บาทสำหรับลูกค้าที่ เบาะเปิดแล้วมันไม่ค้างอันนี้เด้งได้เลยนะครับใต้เบาะกว้างขวางเก็บหมดเต็มใบได้1ใบกับสัมภาระนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นช่องน้ำมัน นะครับเบาะหุ้มใหม่นะครับหัวหมอนเป็นสีแดง ครับถ้าไม่ชอบก็ไปหุ้มใหม่ได้ครับ 145,000 บาทถือว่าถูกมากกับ T-Max ราคานี้นะครับราคาเท่า X-Max เลยนะครับรถเครื่องดีแล้วก็ยางใหม่หน้าหลังสีใหม่นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับรถเรา ที่ร้านเรามีรถให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับ รถเก๋งนี่ก็ขายนะครับเป็น Suzuki Parade นะครับรถแปลกๆ T-Max 530 นะครับปี 15 ABS Yamaha New Majesty Skywave 650 T-Max 500 โฉมเนี้ย ผมมีที่ร้านอีก2คันนะครับเป็นสีดำสีดำนี่ปี 11 เลยตัวสุดท้ายวิ่งน้อยมาก 6,000 กว่าโล BMW 650 GT Aprilia SRV 850 อันนี้ก็ BM 650 GT เหมือนกันคันนี้ถูกมากนะครับมีท่อคาร์โบอิกมีชุดชามาลอซี่มีกล่องท้ายรถวิ่งน้อยด้วย ถ้าจะไม่ผิดวิ่ง 8,000 กว่าโลนะครับคันนี้ไม่แพง 295,000 บาท Skywave 400 มี2คันสีม่วงกับสีเขียวแล้วก็มี T-Max สีเหลืองคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถสภาพดีคันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ Yamaha Majesty 400 T-Max ด้านหลัง Silver Wing ยังอยู่ มาฝั่งนี้นะครับ ก็จะมี Honda CTX 1300 ใครชอบ Touring แบบ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับไม่เหมือน Goldwing ก็แนะนำคันนี้เลยนะครับ T-Max คันนี้เพิ่งจบจองไปรอจัดไฟแนนซ์อยู่นะครับส่วน Ducati 848 กับ GSXR L13 L3 นะครับก็ยังอยู่2คันนี้ใครสนใจมีราคาในใจนะครับอยากได้มาต่อรองกันครับผมขายขาดทุนให้แน่นอนนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามร้านตาเบิ้ลนะครับสวัสดีครับ